สวัสดีจ้า วันนี้พี่มิตรจะพาทุกคนมามาร์กหน้าเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้มาร์กหน้าด้วยมะขามจ้า ของเขาค้อทะเลภู มะขามเพียวๆ 100% อันนี้พี่มิตรเปิดแล้วนะจ๊ะ ไปใช้ครั้งแรกแล้ว อันนี้เป็นครั้งที่สองที่พี่มิตรถ่ายคลิป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ มาร์กไว้ให้ทั่วนะจ๊ะ มาร์กทิ้งไว้ 15 หรือถึง 20 นาทีเหมือนเดิม มะขามช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กระจ่างใส ลดรอยหมองคล้ำนะคะ เขาค้อทะเลภูค่ะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อเช่นเคยนะคะ เพราะมีทุกสิ่งให้เลือกสรร แถมใกล้บ้านด้วย นี่ขนาดอยู่ในห้องนะคะ มีเสียงเด็กแทรกนิดนึง พอกสัปดาห์ละสองครั้งนะคะ จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ลดรอยหมองคล้ำ เสียงแทรกดังมากเด็กๆ ในซอย เอาประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ 15 นาทีถึง 20 นาทีแล้วล้างออก ฝากติดตามคลิปพี่มิตรให้จบด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้พี่มิตรด้วยนะคะ พี่มิตรจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 15 ถึง 20 นาทีนะคะ และหลังจากนี้พี่มิตรขอตัวไปพักหน้าไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างออก ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่มิตรขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย